มาถึง part ของการอ่านนะคะ ข้อ 2 阅读หรือ reading ค่ะ 第一部分ค่ะ part ที่ 1 นะคะ part ที่ 1 ข้อ 16 ถึงข้อ 20 ค่ะ ให้ดูรูปภาพแล้วตัดสินว่าในรูปภาพเนี่ยสอดคล้องกับคำศัพท์หรือคำที่เขาให้มาหรือเปล่า例如ตัวอย่างเช่น电视电视หมายถึงทีวีนะคะ ในนี้เป็นคอมพิวเตอร์ ข้อนี้ก็เลยผิดค่ะ ต่อไป飞机飞机หมายถึงเครื่องบินค่ะ ข้อนี้ก็เลยถูกนะคะ ต่อไปเราจะไปดูข้อที่ 16 กันค่ะ ข้อ 16 อ่านว่า一点儿一点儿หมายถึงนิดหน่อยนะคะ ไม่มาก แต่ในภาพนี้ก็คือมีอย่างเยอะเลยนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ผิดค่ะ ข้อ 17漂亮漂亮หมายถึงสวยค่ะ ถูกต้องนะคะ ข้อ 18 ค่ะ买东西买东西หมายถึงซื้อของ ถูกต้องนะคะ ข้อ 19不少不少แปลว่าไม่น้อยค่ะ แต่ในนี้เหลือนิดเดียวแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ผิดค่ะ 20 ค่ะ衣服衣服หมายถึงเสื้อผ้า ถูกต้องค่ะ 第二部分 part 2 นะคะ ตอนที่ 2 ของการอ่าน ข้อ 21 ถึง 25 ให้ดูคำถามแล้วเลือกคำตอบที่ถูกต้อง ตัวอย่างเช่น你喝水吗คุณจะดื่มน้ำไหม คำตอบเลือกข้อ F นะคะ ข้อ F มาตอบว่า好的ได้จ้ะ谢谢ขอบคุณนะคะ มาดูข้อ 21 ค่ะ昨天下午你去商店了吗เมื่อวานนี้ตอนบ่ายคุณไปร้านค้ามาหรือเปล่านะคะ ข้อ 22 ถามว่า我没买水果你呢ฉันไม่ได้ซื้อผลไม้แล้วคุณล่ะ ข้อ 23 ค่ะ你看见小王了吗คุณเห็นเสี่ยวหวังหรือเปล่านะคะข้อ 24你的衣服太漂亮了เสื้อผ้าของคุณสวยมากๆเลย ข้อ 25 ค่ะ这些东西是王老师的吗ของพวกนี้เป็นของอาจารย์หวังหรือเปล่านะคะทีนี้มาดูคำตอบค่ะคำตอบ A บอกว่า我去了ฉันไปมานะฉันไปมาแล้ว我去了นะคะ B บอก我买了一点苹果ฉันซื้อแอปเปิลมานิดหน่อย C 是ใช่ค่ะ这些都是他的东西พวกนี้ล้วนเป็นของของเธอนะคะ D dog บอก谢谢ขอบคุณค่ะ我喜欢买漂亮的衣服ฉันชอบซื้อเสื้อผ้าสวยๆนะคะข้อ E บอก看见了เห็นแล้ว他开车去学校了เขาขับรถไปโรงเรียนแล้วนะคะ ทีนี้เรามาดูคำตอบ มาดูกันค่ะว่าคำตอบที่ถูกต้องคืออะไรนะคะข้อ 21 เขาบอกว่า昨天下午你去商店了吗去了吗เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือมี去กับ不去นะคะ去了กับ不去ในนี้ตรงกับข้อ A ค่ะบอกว่า我去了นะฉันไปมาแล้ว ข้อ 22我没买水果ฉันไม่ได้ซื้อผลไม้แล้วนี่นะ ผลไม้เหมือนกันนะคะฝั่งนี้มีอะไรบ้างเกี่ยวกับผลไม้ นี่ค่ะ我买了一点苹果ฉันซื้อแอปเปิลมานิดหน่อยค่ะข้อนี้ตรงกับข้อ B นะคะคำตอบ ข้อ 23你看见小王了吗看见了吗看见了นะคะตอบนี้ก็ตอบข้อ B ค่ะ ต่อไปข้อ 24 ค่ะ你的衣服太漂亮了นะเป็นไงคะ漂亮的衣服漂亮的衣服ตอบข้อ D dog นะคะขอบคุณจ้ะฉันชอบซื้อเสื้อผ้าสวยๆแล้ว这些东西是王老师的吗是นะคะใช่นะ这些都是他的东西นะของพวกนี้เป็นของเขาหมดเลยนะคะ第三部分ค่ะ part 3นะตอนที่ 3 ข้อ 26 ถึง 30 เขาบอกว่า看句子ดูประโยคแล้วให้เลือกคำ มาเติมนะคะช่องว่างในวงเล็บเหล่านี้ ตัวอย่าง เขาบอกว่า你叫什么ในวงเล็บเขาบอกว่าตอบ D นะคะ D คือ名字你叫什么名字คุณชื่อว่าอะไรนะคะเพราะฉะนั้น คำตอบ ข้อ D dog เราก็จะไม่เอาไปตอบอีก เนื่องจากว่าตัวอย่างเอาไปแล้วนะคะ อันนี้ไม่ตอบแล้วค่ะ ทีนี้เรามาดูคำตอบกันค่ะ A บอกว่า一点一点แปลว่านิดหน่อยนะคะ B 不少不少ไม่น้อย C 都ล้วนค่ะ หรือว่าทั้งหมดนะคะ回来回来กลับมาค่ะ看见看见เห็นมาดูกันค่ะ ข้อ 26 เขาบอกว่า你们都来我家吃饭吧我做了จุดๆ菜你们都来พวกเธอทุกคนล้วนมาเลย我家มาบ้านฉันมา吃饭吧มากินข้าวกันเถอะนะ我做了ฉันทำซะอาหารเป็นยังไงคะนิดหน่อยทำนิดหน่อยจะกินหมดไหมไม่พอกินนะคะ เพราะฉะนั้นต้องตอบข้อ B ค่ะ不少นะ我做了不少我做了不少菜ทำอาหารไม่น้อยนะคะ ข้อ 27 ค่ะ今天星期五วันนี้วันศุกร์我想看电影ฉันอยากดูภาพยนตร์你什么时候เมื่อไรถึงจะมีต้องถามถึงกริยาแน่นอนค่ะ回来นะคะ เมื่อไหร่ถึงจะกลับมานะคะ ข้อ 28我没没อะไรตรงนี้ควรจะเป็นกริยาใช่ไหมคะหวังเหล่าชื่อ的女朋友ลูกสาวของอาจารย์หวัง很漂亮吧สวยสินะ没没一点ไม่ได้没都ก็ไม่ได้นะคะ没看见ค่ะฉันไม่ได้เห็นนะคะ ฉันไม่ได้เห็นลูกสาวของอาจารย์หวังเลย สวยละสินะตอบข้อ F ค่ะ มาดู 29จางเสี่ยวเจี๋ย住在这儿คุณจางเนี่ยมิสจางอาศัยอยู่ที่นี่ค่ะเสี่ยวเม่า和เสี่ยวโกมีสองคำนามสองตัวนะคะ น้องแมวกับน้องหมาเนี่ย是他的ล้วนใช่ไหมคะ ล้วนเป็นของเธอนะคะ ข้อสุดท้าย你吃的太少了เธอกินน้อยเกินไปละ多吃一点吧นะ กินเยอะอีกหน่อยละกันนะคะ